I've never had anyone complete the words I say. You told me the one you're with can make you feel this way. I, if the shoe fits, wear it. I, if there's no comparing. Oh.
นี่เหมือนเดิมเนาะ นี่จับบีบนะครับ บีบใช้ตัดเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ถ้ายังลอยไปกับน้ำอยู่ ถ้าเกิด stable อยู่ในน้ำแล้วนะใส่ก็ไม่ได้ แต่ถ้ายังลอยไปกับน้ำยังต้องว่ายน้ำอยู่ โดดอีกนะครับ
This is true love, I swear it. And we need to make a choice right now. I know this could end in a good.
ก็เราจะเรียกว่า survival swimming เนาะ สิ่งที่เราจะทำตอนต่อมาคือถ้าพี่หมอตกน้ำเนาะสิ่งที่พี่หมอต้องการที่สุดก็คือออกจากน้ำให้เร็วที่สุด เราเรียกว่า survival swimming เพราะฉะนั้น eddy แรกที่มาถึงพี่หมอ พี่หมอพยายาม catch มันให้ได้ ถ้า catch มันไม่ได้ สิ่งที่พี่หมอต้องการคืออะไรครับ ออกจากน้ำถูกไหมดัน catch eddy ต่อไป catch eddy ต่อไปจนกว่าจะออกจากน้ำได้เนาะโอเคนะครับ
Tonight, tonight,
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เข้าทางไหนนะ
เข้าไปตรงกลางเนี่ย
เข้าตรงกลาง
อ่า ไม่ได้กลางนี่นะ กลางนี่นะครับ ตรง eddy fence โอเคว่ายเข้าไปเดี๋ยวจะว่ายให้ดูว่ายเข้าไปเสร็จปุ๊บพี่หมอว่าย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 นะถ้าพี่หมอว่าย fairy angle ถูก
อ่าฮะ
น้ำจะพัดพี่หมอไปฝั่งโน้น แล้วก็อยากให้พี่หมอออก eddy ก่อนหินนั้นให้ได้
ไอ้ก้อนนั้น
ก่อนก่อนหินนะ ไม่ใช่หลังนะ ก่อนหิน
ก่อนหิน คือตรงนี้
plan A คือครับ plan A คือก่อนหิน plan B คือหลังหิน plan C คือหน้าหน้าเขื่อนตรงนู้น
นะ
โอเคไหมครับ plan A plan B plan C นะครับ เป็น left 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 เนาะซ้ายซ้ายซ้ายนะครับ
อ่าฮะ
ว่ายออกไป น้ำจะพัดพี่หมอไปเองพี่หมอว่ายถูกนะครับ Fairy angle ไม่จำเป็นต้องเห็นใช้ความรู้สึกเท่านั้น
ใช้ feeling
ใช้ feeling น้ำพัดยังไง current vector ดันตัวไปพอ
Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we avoid it, we would still cross paths. If the shoe fits, wear it. Uh, if there's no comparing, oh, this is true love, I swear it. And we need to make A choice right now. I know this could end in a catastrophe, but there's no other place I feel I should be. Tonight, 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 tonight.
เบี่ยงขวามาว่ายมาว่ายไปว่าย
Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we avoid it, we would still cross paths. If the shoe fits, wear it. Uh, if there's no comparing, oh, this is true love, I swear it. And we need to make a choice right now. I know this could end in a catastrophe, but there's no other place I feel I should be. Tonight, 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 tonight,
ไหนครับเห็นเห็นไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคหยุดไว้หยุดไว้
Why? เออ
หยุดไว้นะไม่เป็นไรครับ เตะขาให้บอสหน่อย เตะขาให้บอสมาเตะขาพ่อ เตะขาพ่อเอาเอาอกลอยไว้ เตะขามาเตะขามา
เตะขา
เตะขามาเรื่อยๆครับ
เตะขาไง
เตะขาไปเลย โอเคไม่เป็นไรนอนไปเลยครับนอนไปเลย โอเคอยู่โอเค
มาให้พี่แค่แบบสำลักน้ำ
I know
ในปริมาณเยอะ
เตะขาบอสอีกครับเตะขาเตะขาเตะขา โอเค
เออ
เดี๋ยวบอสจะเหวี่ยงพี่หมอเข้าไอเดียนี้นะ ออกมาขวาครับออกมาขวา
ทำไมนะ ทำไมออกมาขวา
เข้าเอดีนี่ไงฮะ อยู่กันในเช็คเลย รอ เป็นไงบ้างครับพี่หมอ
เหนื่อยค่ะ
เป็นเป็นไงบ้างครับคลาสสองที่นี่
สู้ค่ะ เอาเรื่องอยู่ หนาวมาก
หนาวมากน้ำวันนี้น่าจะประมาณสิบองศาได้นะครับ เราถึงต้องใส่ thermal protection เนาะพี่หมอมี three mil อ่า wet suit นะครับผมเพราะว่าเป็น dry suit เนาะ
แต่ก็ยังหนาวอยู่ดี
หนาวอยู่ดีครับยังไงยังไงก็หนาวอยู่ดีนะครับ
ตอนนี้ฝนตกเลย
คอมเมนต์ฮะ
ก็ หนาวค่ะ
หนาวค่ะ
ไม่เหมือนเลยค่ะ Swiftwater ไทยกับอเมริกา